สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกหัวหอม แบบไม่ต้องใช้ดินกันนะคะ ขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ย ใครที่ปลูกหัวหอมเน่าลองเอาวิธีนี้ไปใช้เลยนะคะ เพราะว่าดาวทำมาหลายรอบแล้วไม่เน่าค่ะ แล้วก็เจริญงอกงามดีนะคะ คนไม่มีพื้นที่ก็สามารถที่จะปลูกหัวหอมเอาไว้ใส่ไข่เจียวกินได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่เราใช้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดาวก็จะฝานหัวหอมแบบนี้นะคะ เอาส่วนรากออกบ้างนะคะ ที่เหี่ยวๆแบบนี้ ฝานตรงหัว แค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาส่วนรากออกบ้าง อันนี้นั่นแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ฝานตรงหัวนะคะ เอารากออกบ้าง เพราะบางคนนะคะ มีปัญหาว่าปลูกในดินนะคะ แล้วเกิดปัญหาหัวหอมเน่าค่ะ เราลองวิธีนี้นะคะ ไม่เน่านะ แล้วก็รากนี่ออกเร็วมาก แล้วก็สวยด้วย สามารถที่จะเอาไปวางตั้งเป็นต้นไม้ประดับในห้องได้เลยค่ะ เอาเปลือกออกบ้างนะคะ เพราะส่วนเปลือกเนี่ยเวลาโดนน้ำจะเปื่อยยุ่ยและเน่าง่ายนะคะ เอาส่วนเปลือกออกบ้างแค่นี้ค่ะ หัวหอมเราก็เตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวมาเตรียมวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกนะคะ แล้วก็มีแก้วค่ะ แก้วกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่แบบว่าหนาๆหน่อยนะ ไม่ได้เจาะรูนะคะ อันนี้ไม่เจาะรูค่ะ เราจะใส่ถ่านลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะน้ำจะได้ขังอยู่ข้างล่างนะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือประมาณหนึ่งในสามส่วนนะคะนี่เรียบร้อยแบบนี้เราก็จะใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะพอเราเอาถ่านใส่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ หาที่เป็นแผ่นๆหน่อยนะ กั้นไว้เพื่อที่น้ำกับขุยมะพร้าวสองส่วนเนี่ยจะได้ไม่เข้าหากันนะคะ หาที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ กั้นไว้แบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวใส่ลงไปเอาที่เป็นขุยๆ ใส่ลงไปแบบนี้ พอเราใส่ขุยมะพร้าวแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็เอา หัวหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป จิ้มลงไป แบบนี้เลย คือเราจะปลูกไว้ในขุยมะพร้าว แบบนี้นะคะ โอ้ยอันนี้ ใส่ไม่ได้ครับไป นี่ นี่ แบบนี้ค่ะ เอาขุยมะพร้าววางข้างๆหน่อย ให้เต็มๆ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวส่วนชั้นข้างบนนะคะเราก็จะ หาหินสวยๆแบบนี้เอามาโรยค่ะ นี่เอาหินสวยๆมาโรย อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ เรามีสีนี้เราก็ใช้สีนี้เมื่อได้แบบนี้ก็เหลือขั้นตอนการรดน้ำค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการรดน้ำนะคะเราก็จะใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วกาแฟจัมโบ้แบบนี้นะคะไม่ต้องเยอะค่ะเติมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปนิดนึงนะคะนิดเดียวพอค่ะ ใส่ลงไป แบบนี้ คนคนคนให้เข้ากัน ลดเลยค่ะ ลดเลยนะคะ ลด การลดนะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องลดเยอะนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู ให้หัวเขาโผล่มาแบบนี้อืมพอค่ะ แล้วก็ดูนะคะปริมาณน้ำเราจะเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ย จะมาขังในส่วนข้างล่างตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะตอนนี้น้ำมีแค่นี้นะคะนี่เห็นไหม ก็คือให้แค่มีน้ำขังอยู่แค่ตรงนี้ก็พอนะคะไม่ต้องลดถึงขนาดว่าล้นขึ้นมานะคะ ก็คือเวลาเราลดเราจะดูแค่ปริมาณและเวลา มีน้ำแบบนี้เราก็ไม่ต้องลดเขานานนะคะเพราะว่า เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะดูดซึมน้ำขึ้นมาให้กับต้นไม้ของเรานะคะ วิธีนี้นะคะก็คือท่านผู้ชมก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อาทิตย์หนึ่งรดแค่ครั้งเดียวหรือว่าดูตรงนี้นะคะถ้าพร่องน้ำหายไปก็ค่อยรดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นที่เราปลูกไว้ สวยไหมคะ ขึ้น สวยแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปตั้งโชว์ได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถึงเราจะรดน้ำนี่นะคะ ที่เรารดน้ำไว้น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ ตลอด หัวหอมของเราก็จะงามแบบนี้นะคะ ตลอดเลย ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะคะสำหรับการปลูกหัวหอม โดยไม่ใช้ดินและวิธีนี้ก็ไม่เน่าด้วยนะคะ สามารถปลูกในแก้วกาแฟหรือแก้วสวยๆใสๆก็ได้หมดเลย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูค่ะ จะได้มีผักนะคะ หัวหอมเอาไว้กินเอาไว้ประดับบ้านกันค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ท้ายคลิปนะคะดาวก็ขออวดบัวที่ปลูกนิดนึงนะคะ กำลังงามเลยค่ะ หลังจากที่เราบำรุงให้ปุ๋ยดูแลไปนะคะ งามมากๆเลยค่ะ